สบายดีสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนว่าสิเป็นพี่น้องภายในประเทศและก็ต่างประเทศนํเด้อเนาะพอๆกับสว่างตอนนี้เนาะก็อยู่เพื่อนพ่อน้องโคหน้าเนาะเพราะว่าเพิ่นมีหนุ่มไทยมาดิดน้ำเพิ่นว่าฉันหนุ่มไทยสามคนเนาะสว่างกะ ยังบ่ฮู้ว่าเพิ่นมาแต่จังหวัดใดเนาะกะสิเข้าไปดิดน้ำเพิ่นเนาะพ่อพี่น้องเดี๋ยวเราเข้าไปดิดน้ำเพิ่นกันเลยเนาะ
สบายด
สบายดีเด้
สบายดี
เนาะ
ี
ออ่ามาสามหนุ่มเนาะ
สามคนเนาะมาแนวไหนเด้เนาะนี่
มาอยากมาเที่ยวฝั่งลาวน่ะมาเบิ่งดู
โดยกำลังมาฮอดเมื่อนี่ตอนเช้านี่บ่
บ่ครับ มาตั้งแต่มื้อวานนี้
มาแต่เมื่อวานนี่เนาะมาแต่เมื่อวานนี่ก็ข้างอยู่ไสเด้
อยู่อ่าโรงแรมเซโน
โอ
โรงแรมซิโนเนาะ
้
โอ้พอตอนเช้าเลยค่ะว่าบ้านโคก
ตอนเช้าว่าสิกลับบ้านที่แรกบัดนี้พอเห็นรถตู้แล้วรถตู้เพิ่นเข้ามาถามว่าสิไปไสก็เลยว่าอยากไปบ้านโคกบ้านยูทูบเบอร์
โอ้ โอ้ อ้ายก็เลยมาเฮือนนั่นพอน้องโคหน้าเนาะ
เจอกันเมื่อวานนี้อยู่หน้าด่านพอดี
โอ
อ๋อเจอกัน้เนาะ
ทักเพิ่นเพิ่นก็เลยแนะนำให้เพิ่นล่ะพาเขาไปพักอยู่โรงแรม
โดย
อืม
ก็เลยมาเห็นบ้านโคกแล้วเนาะบัดนี้เนาะ
ครับ
เป็นอะไรยูทูบเบอร์หลายบ่อ้าย
หลาย
หลายกว่ายูทูบเบอร์
โอ้
แต่มื้อนี้สิกลับบ่มื้อนี้นะอ้าย
ก็ยังบ่แน่นอนครับ แต่ว่าสิอยากไปบ้านน้องหนิงก่อน
โอ้ถึงมาดินน้ำน้องนิง
บ้านน้องเนงก่อนเนาะไปเยี่ยมยามเพิ่นก่อน้เนาะ
โอ ไปหาน้องนิง
อืม
โอ้ยก็มากันสามคนก็เป็นพี่น้องกันเบิดเลยบ่
อ่าอันนี้เป็นอ้ายผม ผู้นี้เป็นอ้ายผม
โดย โดย
อันนี้ก็ญาติ
เป็นญาติกันเนาะ
ครับ
โดยก็ได้มาเที่ยวนํกัน
อ้ายเป็นคนจังหวัดใดเนาะ
กาฬสินธุ์
โอ้กาฬสินธุ์
จังหวัดกาฬสินธุ์กาฬสินธุ์เบิดเลยเนาะ
ครับ บ้านเดียว
เป็นได้ไรอ่ะอยู่กาฬสินธุ์หนาวบ่
คือกันครับ
หนาวคือกันนี่แหละเนาะ
อากาศแบบเดียวกันบ่โอ้แต่ว่าอยู่กาฬสินธุ์สิบ่มีฝุ่นหลายแบบนี้เนาะ
อากาศธรรมชาติเนาะ
อยู่บ้านอยู่ไร่อยู่นาก็มีคือกัน แต่ว่าอยู่นำบ้านทางพุ่นก็สิเป็นคอนกรีต
อ๋
กับถนนยาง
หลายกว่าเนาะ
อ
ดำหลายกว่า
แม่นบ้านอ้ายสิบ่คือบ้านพวกน้องเนาะ
เป็นเป็นบ้านนอกนะแต่ว่าเป็นคนเขตหลาย
ทาง โดยถ้าอยู่ลาวเขาก็ยังมีแต่ทางดินแดงเนาะควันกรุบอยู่
อืม
ทางบ้านเพิ่นพัฒนากว่าทางบ้านเราเนาะ
โดย
แค่ตามไปหน้ากันยังคนขีดฮอดหน้าเพราะว่า
เป็นได้อ้ายมาแต่กินข้าวกินน้ำอยู่ใส่เนาะเมื่อวานนี่เนาะ
ก็กินอยู่ร้านปิ้งไก่ที่มื้อเจ้ากินนั่นล่ะมื้อวาน
ทางแวงบ่
เออสาวบุญเปียงครับผู้ใดกิน
โอ
อื้
คนละเวลา
ม ถ้าบุญเปียงมาบ่เลยมันนี่
เออ
อ่าสาวใดด้วยแน่ๆ
บ่สั่นก็สิได้พ้อกันอยู่ดอก
โดย
เมื่อคืนนี้ก็ทักหาแม่นสาวพ่วง
โอ้
ทักหาสาวพ่วงสาวใดล่ะสาวตีบสาวบุญเปียงสาวใดล่ะแน่หลายที่ผมทักแต่ว่าผมบ่เรีย้นบ่เก่งเพียงแต่เม่นเม่น
โอ
โอ
เม่น้ ผมสิเขียนว่าผมสิมาบ้านโคกใหญ่นั่นล่ะ
โดย
เพิ่นยังอั่นตอบไปว่าใครเนี่ยอยู่ ก็จักแล้วจักสิว่าเพิ่น
สาวพวงบ่
เออ
โอ้ใครเนี่ยติ
ทักมาหาเพิ่นเพิ่นเพิ่นยังว่าใครนี่เพิ่นยังว่า
เออ
เอ้า
เป็นงงเนาะ
เออ
ทางอ้ายนี่อายุจักปีอ้าย
ผมเฒ่าแล้วผมอายุ
โอ้
ห้าสิบห้าสิบห้าห้าสิบหกปี
โอ้ใครแต่เฒ่าแล้วแล้วจะแต่น้องว่ายัง
อ้ายมี
เนาะ
เฒ่าอีก
ครอบครัวเด้อบ่
นี่เหรอครับ
อ้าย
อ๋อ
คนนี้คือสีหกสิบแล้วบ่นี่ฮอดแล้วบ่คนเสื้อแดง
ไอ้คนนี้หกสิบเก้าปี
เพิ่นก็ยังแข็งแรงอยู่เนาะ
เพิ่นนั่นเป็นพ่อใหม่อยากมาหาจีบสาว
เพิ่นก็ยังแข็งแรงอยู่เนาะ
หกสิบเก้ายัง
เล่าวเนาะ
โอ้ยมาหาจีบสาว
โสดอยู่
โสดบ่ทุกคนบ่นี่นะ
เออ
ครับโสดผู้เดียวนี่ละโสดอะไรเงี้ยผู้เดียวนี่แหละ
บ่ บ่ ผมมีครอบครัวอยู่
อ๋อโสดแต่อ้ายใหญ่คนเดียวเนาะ
มาหาสาวลาวแหละบัดนี้อายุนี่จะใกล้ประมาณสามสิบสี่สิบขึ้นไปบ่
ผู้สาว
บอกเลยบอกเลย
มีคนในใจแต่บ่นอ
จักสิตอบว่าจังไดเนาะแต่ก็บ่ทันเห็นไปจักคนเลยมันก็
เอา นั่น
คิดว่ามีคนในใจได้จากมาเนาะยังบ่มีแม่นบ่มาหาโดยตรงเนาะ
แม่ก็บ่เคยเห็นอันเปิดคลิปเปิดหยังบ่เคยเฮ็ดจักเที่ย
โอ้ยก็บ่ได้ติดตามช่อง YouTube บ่บ่ได้ติดตามบ่
เฮ็ดบ่เป็นเออบ่ได้ติดตาม มีแต่น้องชาย
ผมติดตามเห็นอ่าสาวพ่วงสาวใดแหละตำบักหุ่งดีๆก็เลยเม่นมาว่าโอ้ยพวกผมสิซื้อปิ้งไก่ไปกินน้ำเด้อ
ว่าจะไม่กินตำบักหุ่งนี่ละ
เออมีแต่เม่นก็เม่นโอ้
มาซิเบิ่งตำบักหุ่งสาวลาวตำบ่
จน จนว่าโอ้ยไปกินผักสาวอันพ่วงก็น่าเห็นเพิ่นโหดผักโหดนั่นนะคือ
เลย
เอ่อคือมวนๆมาเอ่อถือว่ามาเยี่ยมลูกเยี่ยมหลานจังซี่นะ
เลย
เพราะว่ารุ่นลูกสาวผมแล้วผมเบิ่งก็สิรุ่นลูกสาวผมรุ่นลูกสาว
โอ้อ้ายมีลูกจักคนแล้ว
ใกล้ๆกัน
มีสอง
สองคนเป็นสาวเบิดแล้วเนาะ
เป็นสาวหมดแล้ว
อายุได้เรียกกัน
ผู้ผู้ชายน่ะอยากหาเมียให้เราอยู่
โอ้
โอ
เพราะว่าอายุสามสิบแล้วเรา
้
ยังโสด
ทำงานมีการมีงานมีบ้านของตัวเองแล้ว
เออยังยังยังโสดอยู่
เอ่อลูกลูกชายอ้าย
ยังโสดเนาะ
ยังโสดทั้งแท่งเลย
อั่นบ่ โอ้ยว่าแต่สิหาเมียให้บ่แม่นเพิ่นก็มีของเพิ่นอยู่บ่จัก
ครับแต่
บ่บ่เพิ่นเพิ่นเวลามีแตการแต่งาน
โอ้
เพิ่นก็ฮอดเวลาเพิ่นก็หาเองแหละเนาะ
เด้อ
พ่อก็บ่ต้องหาให้เพิ่นก็ได้ดอก
ก็เลย เออ
มีการมีงานเป็นของตัวเองขนาดนั้นนะ
หาให้มันได้ถึงได้ยังนั่น
เออฮะอี
หาให้มันได้ถึงได้ยังนั่น
โอ
โอ้
้
ก็แม่นความเพิ่นเนาะเพิ่นยังบ่มัก
อันนั้นนี่ ซื้อจากไหนพ่อยหรือหลานน้อยหรือจังไดน้องพ่อย
น้องพลอย โดยได้ติดตามอยู่บ่น้องพลอยกับสาววาสนาชาแนลอ้ายได้ติดตามอยู่บ่
เออ ก็ ติดตามกดเกือบสุคนพุ่นล่ะ
โดย
นี่เนาะ
อ่านี่น้อยแหละ
น้อย
เบิ่งอยู่
น้องพลอยชาแนลแหละนี่แหละ
อ้ายกินข้าวเช้าแล้วบ่
เป็นอะไรเด้ตอนเช้าจะกินข้าวอยู่ไสเด้เนาะมื้อนี้เนาะ
นี่ที่อั่น
อะไรครับ
พอคนหน้าแม่บ้านพอ
โอ้
โอ
คนหน้ากำลัง
้เพิ่นได้หยังสู่กินมื้อนี้
เพิ่นกำลังเตรียมอยู่พุ
ได้เตรียมกินข้าวอยู่
จาก
ยังบ่ฮู้เนาะ
คันแม่นหุ่นมันมันกระทันหันคันแม่นนั่นก็สิซื้อไก่มา
กินแบบธรรมชาตินี่ละแบบบ้านเขานี่แหละ
เป็นได้ได้อ้ายมาง่ายอยู่บ่สบายอยู่บ่
ง่ายครับ
ง่ายง่ายกว่าที่คิดไว้หลาย
ง่ายกว่าคิดที่คิดไว้
อ้ายมาพาสปอร์ตบ่อ้าย
มา ซื้อเขา
บัตรขาวเนาะอยู่ได้จักมื้อนะอ้าย
สองคืนสามมื้อ
สองคืนกับสามมื้ออยู่ในใบผ้ม
โอ แล้วสิกลับมื้ออื่นบ่คือมื้อนี้
ก็บ่แน่นอนก็
ก็ยังบ่แน่เนาะ
อาจจะกลับมื้ออื่นหรือกลับมื้อแลงนี่ก็บ่รู้จัก
ยังตอบบ่ทันได้อยู่
เบิ่งสถานการณ์กันเนาะ
เบิ่งเวลาก่อนว่ามันค่อยสิ
บ่ยากคือที่คิดเนาะ
โดย
บ่ยากครับ
โอ้เพราะว่า FC ส่วนหลายเพิ่นแบบว่า
สบายด
เพิ่นย้านีตำรวจเนาะ
เนาะอ้าย FC เฮาก็มาอีกแล้ว
สบายดี
แล้วก็ยูทูบเบอร์มีแต่ผู้ใจดีๆ
คนหนึ่งเนาะ โดย
ฝากไปถึงหนุ่มๆเมืองไทยแหน่
อ้าวอ้ายเพิ่นคือฮู้ว่าผู้เพิ่นใจดี
ใจดีสุคนยิ้มแย้ม
ใจดีจึงน้ำหาเนี่ยครับ
โดย
ต้อนรับขับสู่เป็นอย่าง
โอ้
โอ
ดีอะยูทูบเบ
้
เนาะ
อร์คือจังซี่ล่ะ
อ้ายสมมติว่าคนอื่นหรือว่าพังไทยอยากมาเด่น
เออ
FC อยากมาเด่นก็มาได้เนาะสบายเนาะมาเนาะ
มาได้เลยสบายมาหายูทูบเบอร์แล้วอยากไปไสคือมาหายูทูบเบอร์ก่อนดีที่สุด
สมมติว่า ยูทูบเบอร์พาไปได้เนาะ
ครับ
มาง่ายกว่าที่คิดไว้หลาย
โดย
แต่ก่อนนี่คิดว่าจั่งใดเนาะอ้าย
โอ้ยมายาก หลายขั้นตอน
คิดว่าย้านตำรวจอิหยังจับแม่น
หลาย
ย่าน
บ่
ขั้นตอน
ย่านย่าน
คือว่า
คนก็หลาย
ย่านหลาย
เลยเนาะบ้านพี่เมืองน้องเนาะ
อ๋อ
มันเนาะ แท้ๆแล้วว่ามันยากที่คือที่คิดไว้นะ
นี่ผม แต่เดี๋ยวนี้ก็ยังระแวงอยู่นี่เพราะ
โดย มาได้ก็ง่ายๆเนาะ
บ่เกินสิบนาทีได้ผ่านเลย
ว่าเฮ็ด เฮ็ดบัตรขาวมาสามคน
โดยบัดหน้าคือสิมาง่ายได้บัดนี้ฮู้จักเลยเนาะ
โอ้
โอ้ยมามาดูบัตร
เดี๋ยวผมจะเอาตัวอย่างให้เบิ่งเบิ่ง
มาดูเลยเลยเนาะ
สิมีเรื่องถามอยู่ทุกเมื่อบ่
โดยถ้าใครอยากมาก็มาได้พาสปอร์ตใบขาวก็มาได้ได้เนาะ
เดี๋ยวนาเดี๋ยวนาจะมาหลายคนอยู่
ใบขาวของพวก ของพวกผมมันสิมีอ่าอีหยังของเขาเอิ้นนี่ผมก็บ่ค่อยรู้จักนี่ใบใบตรงนี้
เอาขึ้นสูงๆเลยเนาะ
ใบตรงนี้นี่
อ๋อไวแบบว่า
อืมเฮ็ดแบบนี้เดี๋ยวมา
นี่นี่ใบ
เพิ่นเฮ็ด
ได้เนาะ
น้อยๆนี่ไหมครับ
แบบนี้เนี่ย
ใบน้อยๆ
อ๋อไวยังนอนี่นะไวบัตรคิวบ่ไวยัง
บ่แม่นแต่ว่าผมสองคนนี่ได้ แต่ว่าเพิ่นผู้นี้บ่ได้ติดเลยถามเจ้าหน้าที่อยู่หั่นว่า
ได้บ่
คือบ่ได้ใบนี้ เพิ่นว่าอายุ60ปีขึ้นไปแล้ว
บ่ได้
บ่ได้เนาะ
บ่ได้ใบนี้ว่าซั่น
อ๋อ
แล้วก็บ่ได้เสีย
โดย
มันแม่นบ่แต่ว่าพวกผมได้
ค่า
แต่ว่าอ้ายผมนี่บ่ได้
ก็เพิ่นแนะนำได้ว่าอายุหกสิบปีบ่ได้เนาะเพิ่นให้ได้แต่
บ่บ่ได้ใบนี้บ่ได้ใบนี้
เพิ่นเจ้าหน้าที่เพิ่นเว้าจังซั่นนี่เฉพาะใบ
โดย
อ๋อเจ้าหน้าที่เพิ่นเว้าแล้วเนาะ
น้อยๆนี่
QR code เนาะบ่ฮู้ว่า QR code หยัง
เพิ่นเอิ้นใบ QR code
แม่นถูกต้อง
ผมก็ว่าคิดว่าคนนี่ล่ะ
โดย
โดย
แต่ว่าบางทีพวกราชการเพิ่นอาจจะฮู้เนาะว่า อายุทำนี่แล้ว
ผู้เบิด
อาจจะบ่ให้แบบนี้เนาะ
เออเพิ่นบอกเพิ่นบอกจังซั่น
เพิ่นอาจจะฮู้
หกสิบขึ้นหกสิบขึ้น
นั่นล่ะผมเลยว่าเฮ้ยมันเป็นจังได
หกสิบขึ้นบ่ได้
ผมถามเจ้าหน้าที่อยู่เจ้าหน้าที่เพิ่นว่า
นี่เพิ่นเอิ้นบาร์โค้ด
บ่มีปัญหา เพราะว่าว่าผู้นี้อายุ
โดย
อายุหลาย
เกิน 60แล้ว
โดยนั่นแหละเพิ่นก็อนุญาตสงสัยเพิ่นมีนั่นเพิ่นเนาะ
เพิ่นก็แนะนำมาจนถูกต้องเลยเนาะเพิ่นก็บ่มีปัญหาเนาะ
เพราะผมก็อายุ 55ผู้นี้เท่าไหร่
ห้าสิบหก
56ก็พอเออ
โดยก็รุ่นรุ่นเดียวกันเนาะ
ผมเลย ผมเลยวันๆอยู่ว่าหึตอนกลับนี่สิแบบใดเนาะสิเนี่ย
คือว่าได้คือกันไปเด้อ
ก็บ่เป็นหยังดอกเนาะเพิ่นก็ว่าบ่เป็นหยังเลยเนาะเพิ่นก็แนะนำดีอยู่ว่าเจ้าหน้าที่ทางฝั่งลาวเขาเนาะ
ครับดีดีครับดี ดีทั้งฟังไทยฟังลาวครับ
ก็เลยเลยเขาง่าย
เพิ่นแนะนำดี
สมมุติว่าเมื่อบ่ได้ก็บ่เป็นหยังเนาะป้าคนโสดไว้
คิดอยู่คิดอยู่
คนโสดก็จักสาวๆคนใดเด้เนาะสิได้อันอันคล่องใจเพิ่นนี่เนาะ
มีอยู่หลังไม่เดี๋ยวเพิ่นสิบอก
โอ้มีหลังไม้อีก
บอกหลังไม่อีกเนาะ
ผู้สาวในหมู่บ้านโคกนี่บ่เนาะ
เพิ่นมื้อเจ้าสิได้พาเพิ่นไปหามื้อนี้
เฮ็ดให้รุ่นเนาะเฮ็ดรุ่นเลยเนาะ
อยู่ไกลบ่เนาะ
จังแล้ว
ในบ้านโคกนี่บ่สาวๆเพิ่นสนใจนี่เนาะ
ขอโทษเด้อหาพวกผมเว้าละลาบละล่วงหาเว้า
โดย
บ่เป็นหยังอ้ายพวกน้องก็คือกันก็ขอโทษน้ำอ้ายคือกันเด้อ
งวดหน้ายูทูบเบอร์ไปเที่ยวบ้านผมเด้อ
เที่ยวกันต้อนต้อนรับอยู่บ่อ้าย
สิมาฮับอยู่หน้าด้าน
ไปฮอดกักตัวไปเลยสิบมื้อยังปล่อยมา
ปล่อยมาได้บ่กักตัวยูทูบเบอร์ไว้เลยเนาะ
พวกน้องทาง YouTube ป้า
กันเพื่อนน้อง
เนาะอ้ายเพิ่นสิมาเยี่ยมยามนำเพื่อนน้องนิวเนาะ
ก็คิดฮอดกันเนาะ
เดี๋ยวพ่อเดี๋ยวพ่อน้องอยู่กัน
สองเทื่อแล้วเพิ่นกอดกันนี่เนาะว่าความไพ่เพิ่น
เพิ่นก็กอดกันแบบนี้ตลอดเพิ่นรู้จักกันเพิ่นที่ติดตามกันอยู่บ่เนาะอ้ายเพิ่นคือสิหิวข้าวหิวน้ำนะบ่เนาะนี่เนาะแล้วแต่ดอกเนาะแล้วแต่คนเฮ็ดยังบ่แล้วบ่นี่
จักผู้คนเฮ็ดก็ได้ยังยืนเว้ากันอยู่ เพิ่นหิวข้าวในกระเพาะเพิ่นอ้ายเพิ่นสิขึ้นแน่นี่
ถ้าอ้ายบ้านอ้ายก็กินข้าวเหนียวคือกันบ่
เหนียวแล้วก็เฮ็ดนาเฮ็ดนาคือกัน
เฮ็ดหน้าปีคือกันเนาะ
อ้ายเห็นหน้ามันบ่
เฮ็ดนาเฮ็ด
หน้าปีหน้าปังบ่อ้าย
เฮ็ดมันเฮ็ดอ้อยคือกัน
โอ้อุดมสมบูรณ์เนาะ
ก็มีที่เที่ยวที่หยังลายอยู่บ่เลาะหยังนะกาฬสินธุ์เนาะ
ก็หลายครับ
สิบมื้อพาไปเที่ยวบ่ซ้ำหมอง
จำสิเที่ยวเนาะ
ขอแต่ เอาเงินไปหลายๆเนาะ
โอ้ยทีมงานเราก็อยากไปเด้เนาะไปเที่ยวเบิ่งเด้จะได้มีโอกาสอยู่บ่
คัน
บ่ครบสิบมื้อบ่ปล่อยมาเด้อ
ข้ามไปฟังไทยแล้วพวกผมรับผิดชอบ
รับผิดชอบเองเนาะ
เอ่อรับผิดชอบ
แต่ว่าทาง YouTube ต้องเอาเงินไปหลายๆบ่
บ่เอาไปก็ได้เอาไปสู่คน
ไปกินไปกินข้าวว่าได้เนาะ
เอาแต่ตัวคนกับพาสปอร์ตเนาะ
ไปกินปลามาพี่กินข้าวเนาะ
ครับ
โดย
เว่าหยอกอ้ายเพิ่นเนาะ <laughs>
มีหยังก็กินเนาะ มีผักมีหยังก็กินธรรมชาติบ้านเฮานี่แหละบ่ได้ซื้อผักกะปลูกเอง
แต่มันเป็นธรรมชาติ
เป็นได้พันดีบ่อ้ายนอนโรงแรมเมื่อคืนนี่
นอนบ่หลับข้าเบิ่งแต่ยูทูบเบอร์อยู่เดี๋ยวก็เบิ่งช่องนั้นเดี๋ยวก็เบิ่งช่องนี้
เป็นน้ำอากาศหนาวแห้งแน่บ่
มันเลยนอนบ่หลับ
คืนเท่าไรอ้ายค่าเช่า
เท่าไหร่บ่ผมผมนี่ละจ่ายนะ
สามร้อยห้าสิบ
จักเท่าไหร่
สามร้อยห้าสิบ
โอ้
จาก
โอ้ก็บ่แพงปานใดเนาะ
แสนกว่าเนาะ
ผมเอาเงินกีบให้เพิ่นเพิ่นจับจับจับ
อ่า
ผมบ่ค่อยเข้าใจเงินกีบเท่าไหร่
แต่เงินกินมันก็จะ
เศร้าจังห้องอ้ายเศร้าเศร้าคนละห้องบ่
เจ้าห้องเดียวเพิ่นจัดให้ห้องเดียวเลย
หนาวบ่หนาวแอร์ก็เปิดบ่ได้บ่ลมก็เปิดบ่ได้
มีบ่น้ำอุ่นได้มีน้ำอุ่นอยู่บ่
ถึงได้ได้เมื่อคืนนี่
มีมีครับ
เครื่องทำน้ำอุ่นก็มีเนาะ
ถือว่าเพิ่นก็ต้อนรับดีอยู่ทางอ่าโรงแรมเพิ่นน่ะผู้ใดมาก็เข้าไปพักได้สะดวกสบาย
แต่เครื่องยังอยู่โรงแรมบ่คือว่าเอามาเลยตอนนี้
เอาเอามาเลยครับ
เอามาเบิดเลยเนาะ
โอ้ยสมมุติว่าอยากเมื่อก็เมื่อได้เนาะ
ว่าสิกลับบ้านบัดพอดีพ่อรถตู้พ่อรถตู้แล้วก็เลยถามเพิ่นว่าพาไปหายูทูบเบอร์เนี่ยก็เลย
เมามาเลยบ่อ้าย
มาเลย
เท่าไหร่คือเอาน้ำเท่าไหร่น่ะ
เพิ่นเอาบ่แพงครับเพิ่นเอา400
สี่ร้อยเนาะ
เบิดสามคนนี่บ่สี่ร้อยอ้าย
มาจากเซโนเนาะ
เพิ่นเพิ่นสิแล่นผ่านไปส่งของใส่น่ะเพิ่นสิแล่นผ่านไปส่งของ
อ้ายได้เอารถส่วนตัวมาว่าอยู่พังนั่นบ่คือจังไดเนาะจอดไว้หน้าร้านเนาะบัดเมื่อกาขี่เมื่อเลยสบายเนาะแบบคือบ่เอาข้ามมาอ้ายก็ข้ามบ่ได้บ่
ขับด้าน ขวาบ่ได้
เพิ่นยังบ่ชินทางบ้านเฮาเนาะ
สมมติว่าคำเอามานี่เอาข้ามยากบ่อ้ายเอารถข้ามมานี่
ก็บ่ยากก็เฮ็ดพาสปอร์ต
เป็นพาสปอร์ตร่อนเป็นพาสปอร์ตคนมา
มีพาสปอร์ตเดินก็มาได้เนาะมาบรรณาก็เอารถมาเองได้ไอ้ผู้จักทางเลยเนาะ
เออโอ้ยขับบ่ได้
ครับครับ
ผู้ชายเสียงครับ
บ่กล้าเนาะแบบบ่กล้าแบบมันก็ขับเปลี่ยนเลนกันซื่อๆเนาะ
เปลี่ยนเรื่อง
แต่พวงมาลัยคนละพวงละเนาะคนละแบบเนาะโอ้ย
ที่ยากตอนเสียงนี่นะ
อ้ายก็เลยตัดสินใจบ่เอามาเนาะ ก็จ้างรถเพิ่นนี่แหล้วเฮาจังสบายมีทางนั่งมา
อ้ายมาสามคนสาวตา
เป็นอะไรตื่นเต้นบ่เนาะ
บ่แม่นน้องมาสามคนไอ้อ้ายมาสามคน
สามใบเทา
ไปใส่ไปน้ำกันบ่อ้ายไปไปทางไหนก็ไปน้ำกันสามคนนี่บ่
หลายอยู่ครับปกติสิมาหลายคนกว่านี้
โอ้
อ้ายเวลามาเห็นยูทูบเบอร์ไลน์นี่ตื่นเต้นเนาะ
เราได้มาบ่ได้
บ่ตื่นเต้นครับแต่ว่าดีใจครับ
ดีใจเนาะได้
มันยังเย็นอยู่
บัดเมื่อก็เบิ่งตัวเองนะไอ้บัดนี้เบิ่งช่องใดก็สิเห็นหมดได้บัดนี้เนาะ
ครับ
เห็นหน้าก็ดีใจแล้วเลย
อ้ายเพิ่นก็ปากหวานได้เห็นหน้าก็ดีใจเพิ่นว่า
ขออนุญาตถ่ายให้เด้อจักบาท
โดย
ยูทูบเบอร์มีแต่ผู้
อ่านเพิ่นสิมาถ่าย
เพิ่นก็ถ่ายเขาเองเนาะบัดนี้เนาะถ่ายแต่เพิ่นเพิ่นก็ถ่ายเขาคืนบัดนี้ โดยเพิ่นก็ถ่ายเก็บไว้เบิ่งเนาะเวลาเมื่อจะได้เบิ่งยูทูบเบอร์เขาเอง
ผู้อยู่บ้าน
โดย
สิได้ชวนผู้อยู่บ้านมานำมาเลย
ขออนุญาตเด้อครับขออนุญาตถ่ายรูป
ผู้ใดอยากมาก็มาได้มาสำง่ายๆเนาะไอ้เนาะผู้ใดอยากมา
มางานก็ดีคิดไว้
โดย
คุณน่านเพิ่นถ่ายคือเน้อสวัสนาเจ้า
โดยถ่ายก็เป็นอย่างยิ้มหวานได้เนาะ
ยิ้ม
ยิ้มงามสามารถ
คิดไว้ไม่ต้องว่าไปยากมายากมันหลายขั้นตอน
มื้อนี้
ถ้าบ่มาก็บ่ฮู้เนาะไอ้เนาะต้องมาด้วยเห็นด้วยตัวเองเนาะ
ได้มีโอกาสข้ามฟังมาประ เทศลาว
มาแล้วมันง่ายกว่าที่คิดเมื่อถึงสิบนาทีก็ได้มา
เอ่อ
โอ้
มาบ้านโคกใหญ่พิกัดก็อยู่บ้านโคกใหญ่บ้านยูทูบเบอร์นะครับ
มันจะกาฬสินธุ์ครับ
ยูทูบเบอร์หลาย ๆ ช่องครับ โดยเฉพาะอยู่
ในเพียงเลยอยากเห็น
สาวครับมีแต่คนงามๆมีแต่ผู้ยิ้มงามๆมีแต่ผู้ใจดี
พูนเพิ่นไปย่องเป็นเพราะเพิ่นได้พูนมีแต่ผู้
ไทยปากหวานแน่ไทยเนาะ
ไปกินอย่างมาเด้เนาะ
มาหลายอยู่
ตอนนี้นั่งอยู่เฮือนพอคนน่ะพอคนน่ะเจ้าภาพ
ได้สดขึ้นก็ได้สดเฮาเนาะเฮาก็ได้สดขึ้นต่างคนต่างได้สดกัน
เจอกันเมื่อวาน
สบายดีเด้อเนาะทาง FC อ้ายเพิ่น
พ่อน่ะก็ดีใจทุกคนอยู่เนาะ
ก็ขอฝาก FC ทุกทุกคนนะครับเพราะว่าประเทศไทยประเทศลาวนะครับกันเห็นช่อง
มาดิชวนกับเพื่อนได้บัด
แต่ละช่อง ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กันแน่นะ
เที่ยวบ้านเอฟซีแหละ
ครับโดยเฉพาะ
สิบมื้อ
เป็นอะไรอัน YouTube เฮาเพิ่นชวนไปเที่ยวบ้าน
สิบมื้อ
โอ้ยอยากไปแล้วเนาะ
ถ้าอยากไปเนาะถ้ามีโอกาสก็อยากไปอยู่โดย
ไปเบิดนี่แหละรถหลายคันอยู่
เดี๋ยวคนก็มาฮับเองเนาะถ้าไปแล้วก็โทรหาเพิ่นมาฮับเด้ออยู่ร้านเพิ่นก็เอารถมาฮับเด้อเนาะ
มามีหน้าร้านอยู่
โดยจะได้มีโอกาสอยู่บ่นี่
มีกันนะบ้านใกล้กันนึงเนาะ
หยังก็กาฬสินธุ์
กาฬสินธุ์อ้ายจักกิโลมาฮอดมุกดาหารกาฬสินธุ์มาฮอดมุก
ประมาณ 200กิโล
ว้าก็ไกลกว่าร้อยเอ็ดเนาะ
ไกลเนาะ
ร้อยเอ็ดร้อยกิโลได้อ้าย
เดียวหนึงกับร้อยร้อยหนึ่ง
ดอยเอ็ดมันติดกับหมกนะบ่สวัส
แม่นร้อยเอ็ดใกล้กว่ากาฬสินธุ์ก็ไกลกว่า
ไกลกว่าแต่ว่าก็จำบ่แน่นอนเบิ่งป้ายนั่นเท่าใดว่าจากอำเภอยางตลาดมา
อ้ายมานี่ประมาณจักออกมาแต่บ้านนะประมาณจักโมงออกมาแต่บ้าน
เรียนบ่มาจะงงว่าเก้าโมงตรงเลยล่ะออกจาก
ออกจากกาฬสินธุ์
ออกจากกาฬสินธุ์น่ะเก้าโมงตรง
แล้วมาฮอดมุก
เมื่อก่อนเที่ยงพอดีแต่ว่าผมมันขับรถบ่เกิน80
ขับรถคอยซ่ามาเรื่อยๆเนาะ
อยู่ทางบ้านอ้ายก็หนาวอยู่ว่าจ้ะ
หาแบบเดียวกันนี่
คนอีสานเนาะ
ก็บ่ไกลปานใดหน่อยเนาะไปง่ายมาง่ายบ้านเฮาหนาวบ้านเพิ่นก็หนาวกันแน่อยู่ใกล้กันเนาะ
ใกล้กันเนาะ
ก็หนาวคือกันเนาะแต่บ้านเฮาสิบ่คือบ้านเพิ่นพุ่นที่ดินควรกุมๆอยู่พุ่น
เสียแต่ว่าบ้านเพิ่นบ่มีที่ดินให้ควันเนาะ
กันเป็นแม่น้ำห้วยกลัวไผกลัวมันแน่เนาะ
แม่นก็ว่าถือเดี๋ยววะ
แม่น้ำโขงอันนี้ก็คันว่าผู้ใดว่ายน้ำเก่งก็โอ้หมายมากแล้ว
ขออนุญาตให้แนะนำตัวแต่ละช่องเลยบ่ครับ
โดยแนะนำเลยเนาะ
เอาพ่อน้องผู้นั่งก่อน
เพิ่นอยากแนะนำตัวเนาะเพิ่นจะได้ให้ติดตามให้เนาะ
โอ้ยสบายดีเด้อชื่อว่าหวางใจชาแนล
เด้อสบายดีชื่อช่องว่าสาวบุญหลายเนาะ
โอ้มีแต่ผู้งามๆเนาะ
โอ้ยขอบคุณขอบใจหลายๆเนาะพี่น้อง
สบายดีเนาะช่องสาววาสนาชาแนลเนาะ
กีฬาน้อยเด้อลูก
หาแบบเดียวกันนี่บ่แตกต่างกันใกล้กันเนาะ
ก็บ่ไกลปานใดหน่อยเนาะไปง่ายมาง่ายบ้านเฮาหนาวบ้านเพิ่นก็หนาวกันแน่อยู่ใกล้กันเนาะ
ก็หนาวคือกันเนาะแต่บ้านเฮาสิบ่คือบ้านเพิ่นพุ่นที่ดินควรกุมๆอยู่พุ่น
เสียแต่ว่าบ้านเพิ่นบ่มีที่ดินให้ควันเนาะ
กันเป็นแม่น้ำห้วยกลัวไผกลัวมันแน่เนาะแม่น้ำโขงอันนี้ก็คันว่าผู้ใดว่ายน้ำเก่งก็โอ้หมายมากแล้ว
แม่นก็ว่าถือเดี๋ยววะ
ขออนุญาตให้แนะนำตัวแต่ละช่องเลยบ่ครับเอาพ่อน้องผู้นั่งก่อน
โดยแนะนำเลยเนาะเพิ่นอยากแนะนำตัวเนาะเพิ่นจะได้ให้ติดตามให้เนาะ
โอ้ยสบายดีเด้อชื่อว่าหวางใจชาแนล
เด้อสบายดีชื่อช่องว่าสาวบุญหลายเนาะโอ้ยขอบคุณขอบใจหลายๆ
โอ้มีแต่ผู้งามๆเนาะ
สบายดีเนาะช่องสาววาสนาชาแนลเนาะ
เนาะพี่น้อง
กีฬาน้อยเด้อลูก เออนาก็ชาแนลอันนี้คือสิฮู้จักกันดี
เพื่อเขาก็พาไปได้
เนาะสิให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งทางหมู่เพื่อน YouTube เนาะป๊าด
มาไกลกว่านี้คิดไว้หลาย
โดย
รุ่นแรกๆพอขามมาแล้วก็
คันบ่เมื่อง่ายกะเอาเอาแบบไรเฮากับปูกบสิบ่ เอาง่ายๆนะเอายังคันบ่เมื่อง่ายเอายัง
ให้มาติดต่อกับยูทูบเบอร์
พูดกระปูให้บ่มีบ่กระปูอยู่บ้านเนาะเฮ็ด
เปลือกว่า
ไว้ได้ก็ดีแล้วเนาะ
ให้ ป้ายูทูบเบอร์เฮาสิมีเวลาคุดให้เพิ่นอยู่บ่
ข้าวเปลือก ไปลำบากไงสบาย
อ้อมกระปูมันเลยแซ่บแท้
บัดเพิ่นเอาสิเอาแล้วบัดบ่มีเวลาคุดให้เพิ่นบาดนี่
มันเกิดเกี่ยวกับ
ว่านั้นเพิ่นย่องว่า YouTube ใจดีที่บัดเพิ่นสิเมื่อบัดบ่มีของฝากของต้อนเนาะ
แม่นมีมีของฝากให้เพิ่นบาดนี้
กระปูได้สาวะ
กระปูแล้วบ่เฮาสิมีเวลาไปคุดให้เพิ่นอยู่บ่
ของฝากมีแต่ห้อยยิ้มอีแล้วไอ้สวัสด
อาถาคุณบ่เมื่อง่ายเด้
ง่ายก็ไปคุดนำกันนี่แหละเนาะ
บ่พวกผมสิไปขุดเอง
คุดปูละโตซองโตกันพ่อกินแหละเนาะ
เราพูดเองบ่
บ่
จัด
หลายคน
ยากเลย ขอแต่เสียมขอแต่เสียม
โดย
ขอเสียมเนาะ
กับขุด
คนละหาโตเนาะคนละหาโตก็ได้โอเคแหละเนาะบางเทื่อก็ได้ก้มว่าอีกได้นี่
ขอเสียมกับกอกไม้เนาะ ถ้าว่ากระปูนี่จะได้อยู่ไอ้กะ
พุดกระปูก็ได้ก้มน้ำพอก
ยาก เดี๋ยวเป็นแหนงเนาะเนาะ
โอ้ย
หาบ่อยู่บ้านเจ้าอยู่ดอก
ทำกัน
แต่ว่านี่
เป็นได้ไรเด้ทีมงานเฮาเนาะก็ได้โอ้ได้ร่มกับอ้ายเพิ่นได้เติบแต่เนาะ
แม่นก็รบกวนเวลาเพิ่นเนาะ
ก็ได้รบกวนเวลาเพิ่นเพิ่นจะได้ทานอาหารตอนเช้าเนาะ
ข้าวเพิ่นเนาะได้หยังได้กินเนาะ
ค่ะ โดย เฮาก็
ลาบหมูบ่โอ
เพิ่นสิลาบหมูเนาะ
้ ผู้ทางแม่ครัว
ตั้งโตบ่ทัน
ตั้งตัวบ่ทัน
ตั้งโตบ่ทันนี่ทอชื่อหมูมาโลนึงมานี่
แม่ครัวกันเนาะโดย
โอ้ทางแม่น้องโคน่าเนาะเพิ่นสิลาบหมู
แต่ทีมเมืองลาบหมูอยู่ลาวกับอยู่ไทยก็เป็นคือกันนี่บ่เนาะ
สู่หนุ่มไทยกินเนาะ
มาแบบฟ้าผ่าเนาะ
ไปคุดกับปูมาออม
โดย
มาแบบใบตั้งตัวเลย
พูดกับลูก
โดยเฮาก็
เอาบอกอยู่ว่านี่คือผมที่คิดเด้มาถามเลยกะเอาที่ไปใช้ไปที่นู้นพุ่นล่ะเอาไปที่นู้นทุกท่านที่ไปใช้เพิ่นโดดกอดพองห่างอ้าว อ้าวบังเอิญบ่นี่น่ะ
บังเอิญ
บังเอิญ
เออ
เนาะ
บังเอิญเหรอวะ
คือจังว่า
โอ้ยเนาะสำบังเอิญคักแท้
พ่อกันขนาดนั้นพอดี
ขนมก็ไหนเพิ่นว่า
สวัสด
เอาคิดว่ามาน้ำเพิ่นเลย
เพิ่นก็จื้อเนาะเพิ่นได้
พ่อกัน
บ่แม่นเนาะ
ติดตามอยู่บ่เนาะ
เพื่อนนั้นยังตกใจด้วยนั่น
บอกเฮาไปฮับ FC คนหนึง
แต่ว่าเจอกัน
ตกใจเลยพวกหู
เลย
เลยเนาะ
เลยว่า FC มา
บอก โดย
ตกใจเลย
เอาความความตั้งใจของอ้ายมามาหาไผซั่นน่ะ
ต้องถามไอ้ลอง
บ่
โดย
คืออยากหลักๆเลยคืออยากมาเที่ยว
อ
อยากข้ามืมาหายูทูบเบอร์
ม
เพิ่นอยากมาเที่ยวโดยตรงเนาะ
ประเทศลาว
เพิ่นบ่ได้อยากมาหาผู้สาวเนาะเพิ่นอยากมาเที่ยว
เออบ่ได้ว่าสิไปขุดมันใดหมองนึงบัดนี้ได้มาแล้วก็เห็นคลิปน้องหนิงก็อยากไปหาน้องหนิง
สิไปหาน้องนิงบ่นี่
ครับ ผมทัก ผมทักยูทูบเบอร์เกือบทุกคนน่ะเมื่อคืนนี่เด้
จำชื่อน้องได้หรือบ่ล่ะนั่นเด้ลืมได้
อ๋อ งงเลยบัตรมันหลายโพดจำอะไร
เมื่อคืนนี่ก็ยังเบิ่งลาวอยู่
หลายคนเนาะ
ยังมันหลายคนหลาย แต่ว่าได้
พี่น้องเอ้ยเพิ่นจะชื่อบ่ได้เนาะแต่ว่า
ได้เม่นแต่ว่าฝากฝากทั้งยูทูบเบอร์เนี่ยเวลา FC คอมเมนต์มาก็ให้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 ตอบ
โอ
โดย
้
ให้ให้ตอบทุกคนเนี่ยสิเป็นการดีที่สุดนะ
โดย
แม่นแม่นโทรศัพท์เราบ่ได้ติ
แต่ว่าก็เห็นใจยูทูบเบอร์นี่เพิ่น FC เพิ่นหลาย จักสิตอบไผจักสิตัดคิว
บางทีตอบบ่ถูกก็ก็กดใจให้เนาะบางทีก็กดใจให้ซื้อก็มีแบบว่าบางเทื่อเฮาบ่
เออ นั่นล่ะ อืม
ถามความรู้สึกอ้ายก่อนเนาะ
มีเวลาตอบเนาะ
บางเทื่อก็ต้อง
เป็นจังได
ต้องโทษ
ขอโทษ
อ้ายเบิ่ง YouTube
ขออภัยนำเนาะ
ขออภัยเด้ออ้ายเด้อเพราะว่าบางเทื่อน้องก็
ลาวเป็นจังไดเบิ่ง YouTube เบอร์ลาวดามัน
บอกง่ายๆ
ผม
ม่วนบ่
เนาะบางคนกับแม่ลูกอ่อนแน่หยังแน่เนาะก็
ดีใจและก็ภูมิใจนำที่มียู
อ๋อ
ไปเวียกเฮ็ด
ทูบเบอร์เกิดขึ้น
ก็กดใจให้ก็
ได้สื่อสาร
มื้อหน้า
ดีใจแล้ว
กัน
อืม
เนาะ
ถ้าบ่เป็นยูทูบเบอร์นี่สิสิบ่ค่อยรู้จักกัน
พยายามตอบเด้อ
โดย
ก็เลยดี
โดย
อืม
โดยเฉพาะเมืองลาวเฮาโดยเฉพาะบ้านโคกใหญ่เลยล่ะเพิ่นเฮ็ดยูทูบเบอร์ขึ้นมานี่เฮ็ดให้คนรู้จักกันนั่นอันนี้หลาย
แม่น
โดย
บ่ว่าสิเป็นการช่วยเหลือบ่ว่าสิเป็นสะพานฮัก
อ๋อ
ผู้ที่เอ่อบางเทื่อกับผู้เพิ่นเอ่อตั้งใจจริงอยากมาได้เมียลาวหรืออยากไปได้แฟนคนไทยจังซี่ครับ
โดย
ผมก็อยากให้เชื่อมสัมพันธ์กันไปตลอด ให้มีแต่สิ่งดีๆบ่อยากให้มีทางลบ
โดย
อยากให้มีแต่ทางบวกเฮาไทยลาวเป็นพี่น้องกันให้ฮักกันแพง
โดย
โดย
กันบ่แม่นว่ามื้อหนึ่งมื้อเดียวให้เป็นจังซี่ตลอดไป
โดย
อยากข้ามไปไทยก็คือไปได้ไทยอยากข้ามมาก็
โดยอ้าย
สะดวกคือเก่า
ก็ได้เฮาก็ได้คุยกับอ้ายเพิ่นก็โดนนานแหละเนาะก็ได้หลายนาทีแหละเนาะเฮาก็สิได้เพิ่นกินข้าวกันมันอาหารเพิ่นก็แล้วแหละเนาะมันสิเย็นก็ได้อ้ายเอ้ยเนาะโอ้ยสิได้ร่ำลาอ้ายเพิ่นไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเนาะ
แม่น ก็ ขอบใจทั้งอ้ายคนสามคนเนาะพี่นั่งเสียเวลาเนาะ
โดย เจอกันในคลิปหน้า
สบายดี
โดยสบายดีอ้ายสบายดีสบายดีเนาะ
สบายดีเนาะโอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องป้าทาง YouTube เฮาก็หลายหลายรถจะมีหม่องจอดเนาะเพิ่นก็มาติดน้ำนมไทยเนาะว่ามาถามเพิ่นเนาะว่าเพิ่นมาหาไผเนาะเพิ่นก็ว่ามาว่าสิไปหาน้องนิงเนาะก็สิประมาณนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องสว่างก็สิขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะก็ขอบุญขอบคุณที่พ่อแม่พี่น้อง เข้ามารับชมคลิปของสว่างแต่ต้นจนจบเด้อเนาะแล้วก็บ่ข้ามโฆษณานำขอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแฮงสำหรับคลิปนี้สบายดี